พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดีบทที่ 132 ที่ประทับถาวรของพระเจ้าในสิโยน ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงระลึกถึงดาวิด และความลำบากทั้งสิ้นของท่าน คือท่านได้ปฏิญาณต่อพระยาเวห์ และได้บนตัวไว้ต่อองค์ผู้ทรงฤทธิ์ของยาโคบว่า ข้าพระองค์จะไม่เข้าบ้าน หรือเข้านอน ข้าพระองค์จะไม่ให้ดวงตาข้าพระองค์หลับ หรือให้หนังตาหย่อน จนกว่าข้าพระองค์จะหาสถานที่สำหรับพระยาเวห์ได้ คือที่ประทับขององค์ผู้ทรงฤทธิ์ของยาโคบ นี่แน่ พวกเราได้ยินเรื่องนี้ในเอฟราธา ได้พบสิ่งนี้ในนาของยาอาบ ให้เราไปยังที่ประทับของพระองค์ ให้เรานมัสการที่แท่นรองพระบาทของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงลุกขึ้นเสด็จไปยังที่พำนักของพระองค์ ทั้งพระองค์และหีบแห่งอานุภาพของพระองค์ ขอให้ปุโรหิตของพระองค์สวมความชอบธรรม และให้ผู้จงรักภักดีของพระองค์โห่ร้องด้วยความยินดี เพราะเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ ขออย่าเมินพระพักตร์หนีจากผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้นั้น พระยาเวห์ทรงปฏิญาณกับดาวิด อันเป็นสัจจะ ซึ่งพระองค์จะไม่ทรงหันกลับว่า เราจะตั้งลูกในไส้ของเจ้าไว้บนบัลลังก์ของเจ้า ถ้าลูกทั้งหลายของเจ้าปฏิบัติตามพันธสัญญา และพระโอวาทซึ่งเราจะสอนพวกเขา แล้วลูกทั้งหลายของพวกเขาจะนั่งบนบัลลังก์ของเจ้าเป็นนิจ เพราะพระยาเวห์ทรงเลือกซิโยน พระองค์มีพระประสงค์จะให้เป็นที่ประทับของพระองค์ตรัสว่า นี่เป็นที่พำนักของเราเป็นนิจ เราจะอยู่ที่นี่ เพราะเราปรารถนาเช่นนั้น เราจะอวยพรอย่างมากมายแก่เสบียงของเมืองนี้ เราจะให้คนจนของเมืองนี้อิ่มด้วยอาหาร เราจะเอาความรอดห่มปุโรหิตของเมืองนี้ และผู้จงรักภักดีของเมืองนี้จะโห่ร้องด้วยความยินดี ณ ที่นั้น เราจะทำให้มีเขาหนึ่งงอกขึ้นมาสำหรับดาวิด เราได้เตรียมตะเกียงดวงหนึ่งสำหรับผู้รับการเจิมของเรา เราจะเอาความอายห่มศัตรูของท่าน แต่มงกุฎของท่านจะแวววับอยู่บนท่าน พระธรรมสดุดีบทที่ 133 พระพรแห่งการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ดูเถิด เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด ที่พี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว เหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะ ไหลลงมาบนหนวดเครา บนหนวดเคราของอาโรน ไหลลงมาบนคอเสื้อของท่าน เหมือนน้ำค้างของภูเขาเฮอร์โมน ซึ่งตกลงบนเทือกเขาซิโยน เพราะว่าพระยาเวห์ทรงบัญชาพระพรที่นั่น คือชีวิตยืนยาวเป็นนิจ